Unbox Lenovo ThinkBook สิบหก G หก โน้ตบุ๊กที่ถูกออกแบบมาเพื่อมอบพื้นที่หน้าจอขนาดใหญ่ และประสิทธิภาพระดับสูงสุดสำหรับมืออาชีพ ด้วยหน้าจอขนาด สิบหก นิ้วที่มาพร้อมกับดีไซน์บางเฉียบเพียงแค่ สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร และน้ำหนักเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม ทำให้การพกพาไปทำงานนอกสถานที่ก็เป็นเรื่องง่าย ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่สองศูนย์ เอช ชิปซีรีส์ High Performance ที่ให้ประสิทธิภาพสูงด้วย แปด core สิบสอง thread พร้อมความเร็วเทอร์โบสูงถึง สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับแรม สิบหก จิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ไฟว์ ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ และที่สำคัญที่สุดคือสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ จิกะไบต์ ทำให้คุณพร้อมรับมือกับทุกการเติบโตของธุรกิจในอนาคต และสล็อต เอส เอส ดี ถึง สอง ช่อง รองรับสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ และ สอง เทราไบต์ ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องข้อมูลเต็ม หน้าจอขนาด สิบหก นิ้ว อัตราส่วน สิบหกต่อสิบ มอบพื้นที่ที่มากกว่า ทำให้คุณสามารถมองเห็นเอกสาร ตารางงาน หรือไฟล์ต่างๆ ได้เต็มตามากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับเทคโนโลยี ไอ พี เอส Anti-Glare ที่ลดแสงสะท้อนและคมชัด ทำให้คุณสามารถทำงานได้อย่างสบายตา บานพับหน้าจอสามารถกางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มาพร้อมกับกล้อง Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ช่องพอร์ตที่ครบครันด้วย อาร์ เจ สี่สิบห้า ยู เอส บี เอ สามจุดสอง Gen หนึ่งถึงสอง พอร์ต เอส ดี Card Reader ยู เอส บี Type C สามจุดสอง Gen สอง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ยู เอส บี Type C Thunderbolt สี่ ที่สามารถรองรับ Power Delivery และ Display Port อยู่ในพอร์ตเดียว ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพบนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด Pro ในตัว และมั่นใจเต็มที่ด้วยการรับประกัน หนึ่ง ปี On-Site Service โดย Lenovo Thailand สนใจสินค้าราคาพิเศษสามารถติดต่อได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท ทู บี shop หรือเบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด หก เจ็ด หก เจ็ด หรือสามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีที่แอปพลิเคชัน ทู บี Shop